เอาละครับ สวัสดีครับนักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านฮะวันนี้ Granbluefantasy จะมาสอนตี กาเลออนนะครับ Six Dragon Advent Gold มังกรธาตุดินนะ เพราะว่า Guild War ธาตุดินมันใกล้จะมาแล้ว นะ โอเค ก็เดี๋ยวจะสอน แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ มันตัวนี้มันตีง่ายที่สุดแล้วมั้งในมังกรที่ผมตีมา ก็อ่ะมาไล่กันดูกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเค อันดับแรกนะ เรามาดูกาลอนก่อนก็ HP เกือบ 200M นะครับ ตัวนี้จะมีชาร์จอยู่2 diamond นะครับ ก็คือ2 turn นะฮะ ไม่มีโหมดบาร์นะครับ ข้อพิเศษของตัวนี้ที่มันมี2 diamond เพราะว่าไอ้มังกรตัวนี้มันจะไม่โจมตีนะครับ มันจะไม่โจมตีปกติ มันจะปล่อย trigger เท่านั้นนะครับ มันจะปล่อย trigger เท่านั้น แล้วก็มังกรตัวนี้ป้องกัน Gravity ป้องกัน Charm Petrify ทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มัน ออก trigger ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ป้องกันหมด เว้นแต่ว่าจะมี debuff ราฟาเอลนะครับที่ไม่ป้องกัน โอเค trigger ของกาเลออนจะแบ่งเป็น 3 จุดใหญ่ๆนะครับ 3 จุดใหญ่ๆ ให้แบ่งเป็น phase ไป phase 1เนี่ยผมก็ไฮไลท์มาแล้วก็เป็นสีแดงสีเขียวแล้วก็ สีม่วงนะครับ มาดูที่สีแดงก่อน สีแดงเนี่ยเป็น trigger ที่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ได้มากับ charge bar กับ diamond ที่เต็มนะครับ คือ diamond มันเต็มอ่ะ ถ้ามันเต็มอ่ะเราเตรียมใจว่าเราต้องเจอไอ้ท่านี่ Island Hurl ก็คือท่าแรกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราลดเม็ดมันไม่ทันนะ หรือจำเป็นต้องโดนจริงๆ เราสามารถการ์ดได้นะครับท่านี้การ์ดได้ ถามว่าแรงไหมไม่ค่อยแรงมาก ไม่ค่อยแรงมาก แต่พยายามลดเม็ดมันดีกว่านะครับ นะอีกท่าหนึ่งนะครับคือสวัสดสวัสดเนี่ยมันจะมาทุกๆ5 turn แล้วมันจะไม่อิงกับ เม็ด diamond ด้วย หมายความว่าถ้าเกิดว่า diamond มันเต็มที่ 2 ที่ turn ที่ 5 นะครับ แล้วสวัสดมันมาพอดีเนี่ย turn ต่อ หลังจากที่มันใช้ trigger แล้วอ่ะเม็ดมันจะไม่หายนะ เม็ดมันจะไม่หาย มันจะไป trigger อื่นทันทีนะครับ สวัสดเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ ซึ่งท่านี้ผมแนะนำให้เรากดการ์ดไปเถอะ เพราะว่ามันเบาเบาสุดๆเลยเบาจริงๆนะครับ ตรงนี้กดการ์ดได้นะฮะ ต่อมาเป็น trigger สีเขียวนะครับ trigger สีเขียว จะทำงานเสมอนะครับ หลังจากที่มันใช้สวัสดแล้วนะครับ ตัวสวัสดเนี่ยมันจะเอามือลงมาฟาดเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอมันใช้ turn ต่อไปจะเป็นอีก turn หนึ่งซึ่งมันจะเอามือเก็บกลับไป มันไม่มีอะไร มันไม่ทำ damage ซึ่งตรงนี้เราสามารถตีได้สบายนะครับ นะแต่ trigger นี้มันจะมีจุดที่ต้องระวังตัวที่ว่ามันจะ remove 5 debuff ทันทีนะครับ แล้วก็จะ buff attack up ให้กับกาเลออนเป็นเวลา 5 turn ด้วยกันนะ ตรงนี้ก็สำหรับใครที่เอาสาย debuff ไปก็เก็บ debuff ไว้ ถ้าเรารู้ว่ามันจะสวัสดมาเนี่ย turn ต่อไปมันจะเป็น regain ทันทีนะครับ ถ้าเป็น regain เนี่ยเราปล่อยตีไปได้เลย และเก็บ debuff ไว้หลังจากการที่มันใช้ regain นะ ต่อมานะครับเป็น 70% Trigger แล้วก็ 40% Trigger ตรงนี้จะมีทั้ง2 phase นะครับ นะมันจะเป็น Atomic Waste ซึ่งท่านี้ แนะนำให้ cancel มันดีกว่า แนะนำให้ cancel มัน วิธี cancel ง่ายมากนะครับ ก็คือทำ damage 25 ครั้งภายใน1 turn หรือมากกว่านั้น ซึ่งมันง่ายมาก ง่ายมากสุดๆ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าทำยังไงนะ ใครๆก็ทำได้นะครับ โอเค มี trigger ที่ต้องระวังอยู่ 3 ตัวใหญ่ๆนะครับ พอมา phase 2นะครับ phase 2 trigger ที่ต้องระวังสุดๆเลยนะครับ คือ 40%เนี่ย มันจะทำ remove debuff แล้วก็ buff attack ให้กับตัวเองขึ้นมาติด overdrive อะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้เนี่ย ให้ระวังไว้ก็คือห้าม dispel นะครับ ห้าม dispel ท่องไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้าม dispel เพราะถ้า dispel แล้วเนี่ย เราจะเจออะไร เราจะเจอTerranian Paroxysm ซึ่งท่านี้มันแรงมาก แรงสุดๆไปเลยนะครับ มันทำ15,000 15,000 stack damage นะ ตัวเนี้ยเราพึงไว้เลยว่าเราจะไม่โดนตัวนี้แน่นอนถ้าเราไม่ dispel มัน ซึ่งถามว่า dispel มันไปทำไม เพราะว่ามันมี attack เยอะใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยพอเป็น 40%ลงมา ไม่ต้อง dispel แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่า ท่าที่มันจะใช้ต่อมา มันจะมีแค่ Island Hurl เท่านั้น นะ Island Hurl เนี่ยก็คือเหมือนท่าแรกเลย เพราะว่าไม่ว่าเม็ดจะเต็มอะไรก็ตาม มันจะปล่อยท่านี้เสมอ ซึ่งท่านี้เราการ์ดได้นะครับ เราการ์ดได้ นะ แล้วมันไม่สนใจคาเลเมนต์เราการ์ดอย่างเดียวเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ดังนั้นแล้วคาบังใน raid เนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่คาบังมานะครับ นะที่จะเจอก็คือ Rubber Rain Rubber Rain เนี่ยมันจะทำการ buff ตัวเองนะครับ มันจะเหมือนRegen ก็คือว่ามันจะลบ debuff ตัวเอง แล้วก็ใส่ buff ตัวเองมา 1 ตัว ซึ่งท่านี้ไม่มี damage นะครับท่านี้ไม่มี damage เราก็ตีไปเลยไม่ต้องกดอะไรเราสบายใจได้นะครับนะสิ่งที่เจอก็คือมันจะมี buff บูเรีย นะ buff นี้ก็คือมันจะทำ random damage เป็น true damage ใส่เรา ซึ่งตรงเนี้ย ไม่ว่าจะกด เกราะหรือว่ากด shield อะไรก็แล้วแต่หรือ cut damage มันจะไม่ส่งผลนะฮะต้อง heal ส่วนขึ้นมาอย่างเดียวเลย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแรงเพราะมันจะหารกัน 4 ตัว นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เลือดประมาณ 20,000 ก็สู้สบายแล้ว อีกหนึ่งตัวก็คือAtomic Waste ที่มันมาเนี่ยก็วิธีเคลียร์ก็เหมือนด้านบน 25 hit damage นะครับ 25 hit ก็เคลียร์ง่ายๆนะฮะ มาดูตัวละครกันนะ ตัวละครที่จะเอาลงมีใครบ้างอ่ะ ตัวแรกก่อนเลยครับซุยฟง ซุยฟงมัน มันมีดีตรงไหนซุยฟงมันมีดีตรงที่ว่า มันทำ damage burst ได้นะครับ ก็เร่งเกจให้ทั้งทีมนะฮะ แล้วก็ skill นะ Infinito skill 2มันนั่นแหละ มันทำ10 hit damage ซึ่ง 10 hit damage เนี้ยถามว่าเราต้องกดใช้เสมอไปไหมไม่จำเป็น เราเก็บไว้ตอนที่มันลั่น trigger Atomic Waste Atomic Waste มันต้องการ 25 ฮิตใช่ไหม แค่กด skill นี้ของซุยฟงไปมันก็ซัดไป 10 ฮิตแล้วนะ แล้วก็เหลือแค่ 15 ฮิตเอง อีก 15 ฮิตก็อ่ะมาดูกันว่าจะเคลียร์ยังไงต่อนะครับ ซึ่งมันง่ายมาก อ่ะต่อมานะครับอันนิราก็คือลิงนะครับ ลิงดียังไง ลิงคือมันทำ damage burst ได้นะจากdebuff แล้วก็ buff ติดตัวนะครับนะ buff ของลิงเนี่ยมันจะช่วยเร่ง multi attack ยิ่งเร่ง multi attack เร็วเท่าไหร่นะครับ เวลา Atomic Waste มาเนี่ย ทั้งทีมเร่ง Atomic เข้าไปมันก็ยิ่ง cancel Atomic Waste ได้ง่ายยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่เป็นข้อดีของลิงนะ แล้วก็ทำให้ทั้งทีมตีแรงด้วยนะครับ จบ quest ไวก็ยิ่งดีนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับยูเลียสนะครับยูเลียสตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะ ถ้าใครไม่มีก็แนะนำเป็นไคเดะแทนนะครับยูเลียสตรงนี้ดีตรงไหน อ่ะ debuff มาแล้วจุดเด่นของมันนะครับ debuff ที่แบบไม่ต้องสนใจอะไรเลย debuff ไปเลยนะยูเลียสก็จะมี dispel แล้วก็ delay ในตัวเดียวกันนะ dispel เนี่ยมันจะช่วยตบ buff บอสในตั้งแต่60%แรกได้นะครับ แล้วก็ delay เนี่ยใช้ได้ตลอดเวลาเลย ก็คือว่าบอสมี delay มาเมื่อไหร่ก็ มีเม็ดมาเมื่อไหร่ก็เอายูเลียสไป delay มันนะครับ ก็ช่วยลด trigger ไปได้นะครับ แล้วก็มี multi attack rate ที่เยอะด้วย ถ้าเกิดว่าบอสมันมี Atomic Waste multi attack rate ของยูเลียสเนี่ย ที่แทบจะการันตี triple อยู่แล้วนะ เวลาที่ buff มันเต็มเลเวล10อ่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ต่อมานะครับก็คือเมเทรานะฮะ เมเทราเนี่ยเป็นตัวที่ คิดว่าน่าจะพอเหมาะนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวละครที่ว่ามานะฮะโอเค เมเทรามีตรงไหนก็คือ The Great Fall The Great Fall มันทำ delay ได้ แล้วก็มีโอกาสออก2มีการยิง 2 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเมเทรามี seal Ethereal Sharp ตรงนี้ก็ออกไป 2 ครั้ง อีกตัวนึงคือ Starry Sky นะครับอันนี้ผมพิมพ์ขอโทษ Starry Sky เป็น 7 hit damage นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามี skill แรก ซึ่งเก็บไว้ด้วย skill แรกเนี่ยเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะออก charm หรือไม่ charm เพราะบอสมันป้องกัน charm แล้ว skill แรกเนี่ยข้อดีของเมทาร่ามันคือ มันจะออก 2 ฮิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Sharp นะครับ ถ้ามี Ethereal Sharp คิดดูว่าเรากดStarry Sky แล้วก็กดskill แรกไปนะ แค่นี้มันก็เร่งไปให้เรา10 11ฮิตแล้ว มันพอกดซุยฟงท่า2เลยนะครับ อันนี้ก็พอกัน อาจจะเห็นได้ว่า ตัวที่ผมแนะนำไปอ่ะมันจะมีซุยฟงกับเมเทรา ที่มันลง skill เป็น 10 hit 7 hit อะไรพวกนี้นะครับดังนั้นแล้วการจัดทีมนะฮะจัดทีมก็แล้วแต่ตัวละครที่เรามีเลยอ๋ออีกตัวนึงลืมไปเทียแมทนะครับ ลืมเทียแมทไปได้ไงวะ โอเคโอเคเดี๋ยว add เทียแมทแป๊บนึง อ่ะนี่เลยเทียแมท โอเค เทียแมทนะครับ Wind Blessing นะฮะให้ buff แล้วก็ heal ถ้าเกิดมี Wind Crest นะฮะแล้วก็ถ้า2 Super Cell Super Cell เนี่ยถ้าเกิดว่ามี5 Crest เนี่ย มันจะทำ debuff ที่เป็น Delay แล้วก็ Sky Landing Remnant นะ ซึ่งไอตัว Sky Landing เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะทำ Delay Boss ไป1 turn แล้วก็ห้ามเม็ดบอสขึ้นมาอีก2 turn นะครับก็เป็นยื้อเวลาเม็ดบอสนั่นเอง แล้วก็เทียแมทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบคุ้มค่าในตัวมันเองตรงที่ว่า ถ้า Wind Blessing เนี่ยมัน buff Attack buff Defense แล้วก็เพิ่มเกจแล้วก็ heal ได้ในท่าเดียวนะครับ ส่วนท่า2เนี่ยต่อให้Crest มันไม่เต็ม 5 เนี่ย เราก็จะได้ debuff ที่เป็น MM ติดมานะครับ ก็คือลด 25%นะฮะเทียแมทเป็นอีกตัวหนึ่งที่สมควรใส่นะครับกับ raid นี้ โอเค อาชีพที่เล่นนะครับ บังคับเป็นทหารม้านะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทหารม้าเนี่ยถ้าเกิดเราถือปืนเนี่ย ถ้า Battering Ram เนี่ย มันจะทำการ delay effect 2 ครั้ง ถ้าเกิดว่า Affinity level 3 ซึ่ง Affinity เนี่ยมันเพิ่มง่ายอยู่แล้ว มันเพิ่มง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วเราถ้าเรากดท่าหนึ่งเนี่ยHorseman Duty แล้วก็ High Command คู่กันเนี่ย มันจะตีตีถี่มากนะครับ แล้วก็จะได้เอฟเฟกเสริมเป็น Echo ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ช่วยเราเพิ่มฮิตเข้าไปในการ cancel ท่า Atomic Waste จะกดใช้เลยก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ในชั่วโมงที่ใช่ก็ได้นะครับ เรารู้trigger อยู่แล้วนี่70% 70%เราสามารถเก็บได้นะครับนะอีก skill หนึ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับ Decimate นะฮะ Decimate เนี่ยมันทำ5ฮิตนะครับ5ฮิตใส่ ลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดเรากดซุยฟง กดท่า 2 ไป 10 ฮิต แล้วเก็บ Decimate อีก 5 ฮิตนะครับ ไปได้ 15 ฮิต เราเหลือเงื่อนไขอีก 10 ฮิตถูกไหม ซุยฟงเนี่ยมันตี triple อยู่แล้ว เพราะว่าเราเร่งเกจไปถึง พอมันตีเป็น triple เนี่ยก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็น 18 ฮิต เราขายอีก 7 ฮิต กดอสูร1ที กดอสูร1ทีนะครับ อีก 7 ก็เป็นเหลืออีก 6 ฮิต อีก 6 ฮิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามี Horseman Duty แค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ ตีติด triple ตัวเดียวแค่นี้ก็ครบแล้ว ซึ่งมันทำได้ง่ายมากนะครับกับการ cancel อ่ะภูผมประมาณเท่านี้ สังเกตว่าพิงกิมนิวยังไม่ครบ3 อันเลย ก็คือว่าแค่นี้ก็ไปบูได้แล้วนะครับ นะอสูรนะครับอสูรแนะนำให้ใส่ถ้าเกิดว่ามีนะครับ คือราฟาเอล อีกตัวหนึ่งผมใส่กิมนิวเข้าไปเพื่อจะเร่ง burst damage นะครับ ก็คือเอาไว้เร่ง ถ้าไม่มีกิมนิวนะครับ แนะนำเป็นอสูรที่ ลดเม็ดได้ หรือว่าเป็นอสูรที่เพิ่ม multi attack rate หรือว่าอสูรอะไรก็แล้วแต่นะที่มัน buff ตัวละคร หรือว่าใส่ลูซิเฟอร์เข้ามาฮิวสวนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกหนึ่งทางเลือก อันนี้ผมลองใส่แลนสล็อตเอาก็ได้ ค่าพอกันบวก charge bar จะได้ burst ไวๆนะครับ มีราฟาเอลก็ดีนะราฟาเอลใส่ก็ดีเพราะมันยื้ออีก2 turn นะครับ หัวไทยยืมเทียแมทนะฮะ ยืมแค่นี้ แล้วก็ไปบู๊เลย โอเค ผมยืมหัวไทยเทียแมทนะครับ เพราะว่าต้องการเอาการคูณ skill นะ ทีมที่เอาลงนะครับ ก็เป็นซุยฟงเทแมทแล้วก็ ยูเลียสนะครับไคเดะกับเลน่าใส่ไปสำรองไว้ก็ได้นะครับไคเดะคือขึ้นมาแทนเลน่าแล้วก็มีฮิวด้วย เลน่าเอ้ยขึ้นมาแทนยูเลียสมีฮิว แล้วก็เลน่าก็คือมีฮิวกับชุบชีวิตนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกดThe Judgment ก็ได้ก็ตามนะ โอเคโผล่มาผมใส่จัดเต็มเลย
本気出しちゃおっかな。
ยูเลียสทำ debuff ไปเลย3รอบ skill ของทหารม้าจะงกเก็บไว้ก็ได้ Decimate ถ้าไม่มั่นใจจริงๆว่า cooldown 6 turn มันจะวนมาเราเก็บไว้ก็ได้นะครับ
研究の成果だ。
ท่านี้เก็บไว้นะครับท่านี้ต้องเก็บไว้สำหรับการเม็ดเต็ม แล้วก็ถ้าจะให้ดีใช้ตอนที่ ค่า buff คอเบลเลเวล3มันจะได้ลด2เม็ดนะครับ ผมกด Decimate บวกเลเวลไปก่อนเทียแมทนะฮะ ทำ damage ไป ก็ debuff นะครับ เอฟเฟกหลบไม่ต้องสนนะครับ
イエスミルエスパーダ。おくらい。
อ่ะเนี่ย buff ขึ้นมาที่เลเวล1แล้วเพราะมันไม่ตีนะมันไม่ตี พอมันไม่ตีเนี่ย buff ก็ขึ้นมาเต็มที่เลย
研究の成果だ。研究の成果だ。研究の成果だ。
แล้วก็ยูเลียสทำ debuff ไป
研究の成果だ。
จังหวะนี้ผมกดราฟาเอลเลยนะครับ
俺をがっかりさせないで。
คือเอายูเลียสมาลดเม็ดนะ แล้วก็กดราฟาเอล ป่ะป้องได้ก็ยื้อเวลาเพิ่มได้อีก2 turn น่ะก็คือสบายไป
この一撃、研究の成果だ。
จังหวะนี้ยูเลียสก็ทำ debuff ไปเลย
研究の成果だ。研究の成果だ。遅い。
แล้วก็ทำโอกิใส่ไปเลย โอเคเทียแมทผมมาแล้วผมจะยัดมันต่อนะครับ เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ทำ debuff
デューク・ラミナ。
โอเค5 turn นะครับ สวัสดจะมาแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เราห้ามมันไม่ได้ ยังไงมันก็ตีเราแน่นะ โอเค concept ของสวัสดก็คือกดการ์ดได้นะครับ แต่ทีนี้ก็คือผมเล่นทหารม้านะครับ แล้วก็ตัวซุยฟงเนี่ยเห็นไหมมันมี buff unchallenge อยู่ พอมีunchallenge อยู่เนี่ย ก็คือไม่ต้องกดการ์ด กดการ์ดแค่2ตัวหลังนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ยืนตีไปปกติ ท่านี้หลบไม่ได้นะครับ ยกเว้นจะมี unchallenge นะฮะ เห็นไหมกดการ์ดโดนทีละพันกว่า ซึ่งมันไม่แรงนะครับ แล้วตรงนี้มันจะค้า regen ต่อ regen ไม่ได้ทำอะไรเรา พอไม่ทำปุ๊บเนี่ยผมกดท่า3แล้วก็ตีสวนไปเลย อย่าไปคิดมาก debuff ของยูเลียสเก็บไว้ เพราะว่ายังไงมันก็ล้างตัวเองทิ้ง
デューク・ラミナ。
Regen เอามือลงมาแล้ว นี่ทำล้าง debuff ตัวเอง 5 อันนะครับ แล้วก็ได้ buff attack มา พร้อมกับอิสแลนเทอร์ แต่ว่าตรงนี้ผมมีอะไร ผมมีท่านี้ ไปเลย 2 เม็ด ไม่กลัว ยูเลียสก็ dispel มันซะ
その程度か。
เอาเกตมาทำ debuff ต่อ
研究の成果だ。研究の成果だ。
debuff ที่หายไปนะยูเลียสมันจะช่วยเพิ่มขึ้นมานะแล้วนี่ผมก็กด
研究の成果だ。研究の成果だ。研究の成果だ。
เก็บไว้ เดี๋ยวเก็บแลนสล็อตไป จังหวะนี้ไอ้นี่ก่อน
本気出しちゃおっかな。
ซุยฟงจะท่านี้ไปก่อน แล้วก็ เทียแมทก็ฮิวสวนกลับขึ้นมา เมื่อกี้โดนพันกว่า ฮิวขึ้นมาพันกว่า ก็ไม่ได้เสียหาย แล้วก็กดท่า2ต่อนะฮะ แล้วก็เล่น quest ตัวเอง ถ้า quest level 5เนี่ย จำไว้ก็ดี ถ้าเกิด quest level 5เนี่ย มันจะทำ delay แล้วก็ได้ rendering ด้วยนะฮะ
イエスミルエスパーダ。遅
อ่ะ step เดิมมีเม็ดมาก็ดูดเม็ด ดูดไม่โดนไม่เป็นไร
研究の成果だ。研究の成果だ。
72%แล้วตอนนี้มันใกล้จะ70แล้ว 70% มันมีอะไร Atomic Waste นะฮะ ดังนั้นแล้วเก็บท่านี้ไว้นะ Decimate แล้วก็ท่าที่2แล้วก็ท่าแรกด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปตีตอนมัน trigger 70 70%มา Atomic Waste ท่านี้เป็น trigger เหมือนกัน ตอนมัน trigger สังเกตว่าเม็ดมันจะเป็นสีทองนะ คือต่อให้เราลบไป trigger ก็ไม่หาย เราต้อง cancel มันอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ให้ระวังไว้ด้วยถ้าเกิดใครเปิด Charge Attack ไว้เนี่ย มันจะไม่ทำ damage multi นะ มันจะนับเป็น1นะฮะ อันนี้ผมต้องการทำ damage multi นะ ถ้า3ที่แม็กกดไปเลย
研究の成果だ。研究の成果だ。
ไปละ ทำมันหายได้โผล่มาเป็นสวัสดโอเค concept คืออะไร กดการ์ดนะครับ ตอนนี้2ตัวนี้ ตัวนี้มี Unchallenge อยู่ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เราก็กดการ์ดไปแค่3ตัว แล้วก็ที่เหลือก็ตี โอเค โชคดีมันติดตาบอด แต่ก็ไม่เป็นไร เรากดการ์ดไว้ก่อน ทำเป็นนิสัยนะ ต่อไป regain ก็เหมือนเดิม concept ไม่มีอะไรมาก จังหวะนี้ผมก็ถือโอกาสสวนหน้ามันไปเลย สวนด้วยโอกินี่แหละ
デューク・ラビナ。
โอเค regain แล้ว เหมือนเดิม debuff มันหายนะครับ อิสแลนด์เฮล อิสแลนด์เฮลก็เหมือนกัน กดการ์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรมาลดเม็ดใช่ไหม กดการ์ดได้เลย สองตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ มันมี unchallenge โดนแค่ 8,000 กว่าเองนี่
私が相手になろう。
นะแล้วโผล่มายังไง โผล่มาเนี่ยเทียแมทก็ฮิวต่อ เย่ ถ้า2เก็บไว้นะครับ ตอนนี้มัน crest level 5แล้ว ตรงนี้ไอคอนเปลี่ยน
研究の成果だ。
จังหวะนี้ยูเลียสก็ทำ debuff ไปอย่างสบายใจ
研究の成果だ。研究の成果だ。研究の成果だ。
อ่ะ เนี่ย ตอนที่มันยังไม่ 40อ่ะเนี่ยเรา
その程度か。
deep spell ตบ buff มันมาทำเกตต่อ
研究の成果だ。研究の成果だ。
นะตอนนี้ถ้าแบบ อยากแรงจริงๆนี่กดท่านี้เลยนี่
満天を見よ。かの七星を刮目せ。
แรงมากอ่ะ โอเคเรามีเกตให้ใช้ต่ออีก 3เว้ย
研究の成果だ。
เพราะ3 ตัวมันจะเร่ง
研究の成果だ。
burst กันพอดี
研究の成果だ。
แล้วก็ยัดเทียแมปลง buff attack ไปหน่อย
ディエスミルエスパーダ。デューク・ラビナ。
อ่ะมีเม็ดมาขอยูเลียสตบเม็ดหน่อยนะครับ
プランB。
แล้วก็ ทำ debuff
研究の成果だ。
รัวๆไป
研究の成果だ。研究の成果だ。
โอเคตรงนี้1 turn ตรงนี้รีมาแล้วนะ
研究の成果だ。
ต่อไป 40% Atomic Waste นะครับ พร้อมกับ re status ตัวเอง อ่ะ ตรงนี้ราฟาเอลผมวันมาพอดี เอาราฟาเอลยัดหน้าเข้าไปก่อน 2 turn ถ้าดวงดีนะ โอเค นี้ผมดวงไม่ดี มันไม่ได้เพิ่มอะไร
遅い。
ตัวนี้มานะครับ เหมือนเดิมซุยฟงมี unchallenge ช่างมันไม่ต้องกลัว งั้นแล้วซุยฟงกดท่าแรก
本気出しちゃおっかな。
ยัดโอกีไปเลย
ディエスミルエスパーダ。
ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ cast regen เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่ามันมาเป็น pattern ซ้ำๆนะ ยูเลียสก็เก็บเกรดไว้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
おくらい。
Regain มาแล้ว Trigger 40% มานะ 40% เห็นป่ะ มันจะล้าง debuff ตัวเองนะครับ แล้วก็ buff ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เป็น trigger Atomic Waste ตรงเนี้ยใจเย็นๆใจเย็นๆจะเห็นมันทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะใจเย็นๆเราค่อยไล่ไปทีละอย่าง ประเด็นแรก Atomic Waste จับมันก่อน จัดมันเลยนี่
俺をがっかりさ
ลบ จัดการลบ debuff ให้เต็มที่ จัดการไป โอเคยูเลียสมี debuff ทำ debuff ไป
研究の成果だ。
อย่า dispel นะครับ
研究の成果だ。
ท่องไว้อย่า dispel เด็ดขาด dispel เมื่อไหร่
研究の成果だ。研究の成果だ。
หายนะมาเนือนเมื่อนั้นนะ
研究の成果だ。
อย่า dispel ยัดบาฮามุตเพิ่ม damage ไป อ่ะลืม decimate นะตะกี้ผมกดไอ้ skill 2หายแล้ว
準備はいい？
โผล่มามี1เม็ดใช่ไหม1เม็ดนะเทียแมททำหน้าที่ super cell ไป delay นะ แล้วก็ติดนี่ Remnant อีก2 turn เกตมันก็ไม่ขึ้นอีก2 turn
ディエスミルエスパーダ。くらえ。
私が相手になろう。
อ่ะเนี่ยฮีแล้วก็ฮิวส่วนขึ้นมา 3,500
研究の成果だ。研究の成果だ。
ยูเลียสก็แจ็คไป
研究の成果だ。
debuff ไปกดแลนสล็อตเล่นเกต ไลท์ออฟไนท์
私も続こう。
โอกิไปเลยไม่ต้องสน Rubber Rain นะครับ Rubber Rain ไม่ทำ damage นะครับ Rubber Rain ไม่ทำ damage ตีไปธรรมดา
ユークラミナ。
มาละ Rubber Rain มา นี่นะ ก็ล้าง debuff ไม่ทำ damage จะเหมือนวิเกนนะฮะไม่ต่างกัน
準備はいい？
จังหวะนี้ก็มีเม็ดใช่ไหมอ่ะสูตรมาเพิ่มเกจหน่อยแล้วก็ทำ debuff ต่อ
研究の成果だ。研究の成果だ。
ตีง่ายๆ
研究の成果だ。
สบายๆ
研究の成果だ。
แต่ตอน Rubber Rain มาเนี่ยตอนนี้มันจะมี
研究の成果だ。
buff ตัวนี้ buff เวีย นะมันจะทำ damage แบบ plain นะครับมีเกราะก็ไม่ช่วยอะไร ทำได้แค่ฮิวสวนซึ่งตอนนี้เห็นบ้าเลือดผม 20,000 กว่าเองเว้ย เนี่ยมันจะโดนหันกันนะครับ ตอนนี้ มีโกชิยะวิ่งเข้ามา
研究の成果だ。
เห็นว่าตัวละครหลักใกล้ตายไม่เป็นไรมียา2อัน
研究の成果だ。研究の成果だ。
ฮิวไปฮิวยูเลียสด้วย
反撃といこうか。イエスミルエスパーダ。遅い。
อ่ะกิสแอนเฮล กิสแอนเฮล ก็ มีอันชเลนมีอันชเลน สองตัวนี้เหมือนกันเหมือนเดิมกดการ์ดไป ซึ่งตอนนี้มันจะไม่มีAtomic Waste ละ พอไม่มี Atomic Waste เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร Decimate เราใช้แบบซูริซูไล่ได้เลยนะฮะท่านี้ก็เหมือนกันใช้ซูริซูไล่ได้เลย
俺をがっかりさ
เติม damage ให้เต็มที่ โดนแค่ 3,000 กว่ายังไงมันกดการ์ดได้อยู่แล้ว กดการ์ดได้สบาย
研究の成果だ。研究の成果だ。研究の成果だ。遅い。準備はいい？
อ่ะ Rubber Rain ไล่อีกรอบนึงมันก็จะล้าง debuff ตัวเองแบบไม่คิดอะไรมากซึ่งตอนนี้อ่ะเทียแมทมีเทียแมทมีฮิวสวน ฮิวสวนมาช่วย turn หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมกด skill 3ให้มัน chain burst กันทั้งทีมก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย ก็เลยมาไม่ช่วยอะไร มันไม่ทำ damage เนี่ยไปยืนตีสบายเลย โอเคตอนนี้มันจะมีเม็ด2พร้อมที่อิสแลนเธอใช่ไหม
この一撃耐えられるかい？
ผมก็
研究の成果だ。
กดไปเลย คือตรงนี้ผมรู้แล้วว่ายังไงผมก็ต้องกดเฟยฟงเว้ย
研究の成果だ。研究の成果だ。
แต่ว่า debuff ตรงนี้มันเต็ม 5มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปให้หมด
研究の成果だ。研究の成果だ。研究の成果だ。
เราจะกดไอ้นี่แต่กดเทียแมทก็ได้เนี่ย ลบไป1เม็ดแล้วก็ห้ามมันอีก2 turn อะไรประเภทเนี้ย กดท่า3 เฟยฟงแล้วก็
こんなのはどうだい？
บาฮามุดแค่นี้น่าจะจบละ
イエスミルエスパーダ。
ไม่จบนะน่าจะเหลือเปอร์เซ็นต์กว่า
デューク・ラミナ。
อ่ะใช่ เดี๋ยวโผล่มากด skill 3ตรงนี้ก็โดน เป็น damage ไปไม่เจ็บมาก skill 3 skill แรมจบ
まあ当然の結果だよね。
easy มากเลยเพราะว่าบอสตัวนี้ไม่ตีนะครับ แบบ easy สุดๆ ใครที่ยังไม่ตีก็ไปตีกันได้ ก็เนี่ยให้ดู pull อีกรอบ pull ครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่า พินยังไม่ครบ3อันเลย ถ้าพินครบ3อันแล้วมันน่าจะตีแรงกว่านี้ เพื่อนผมบอกว่าถ้าพิน3อันกับ2อันเนี่ย damage มันคนละโลกกันเลย เพราะว่ามันได้คี 100% นะ โอเคประมาณนี้กับ กาเลออนนะนี่น่าจะเป็นคลิปไกด์ตีมังกรตัวแรกเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวตัวอื่นก็ตามมาก็อยู่ที่ว่ามันเป็น guild war อะไรนะครับผมจะขยันเป็น guild war เท่านั้น โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ